ถ้าคนตอบก่อนจะได้ยิน ก็เป็นความโง่และความขายหน้าแก่เขา จิตใจของคนทนต่อความเจ็บป่วยได้ แต่จิตใจชอกช้ำใครจะทนได้เล่า ใจของคนที่มีความเข้าใจ ย่อมได้ความรู้ และหูของคนมีปัญญาแสวงหาความรู้ ของกำนัลของใครย่อมเปิดทางให้คนนั้น และนำเขามาถึงคนใหญ่คนโต ผู้แถลงคดีของตนก่อน ดูเหมือนเป็นฝ่ายถูก จนกว่าฝ่ายตรงข้ามจะมาสอบสวนเขา การจับฉลากทำให้การทะเลาะสิ้นสุด และแยกคู่โต้แย้งที่มีกำลังออกจากกัน พี่น้องที่หมางใจก็ยากจะปรองดองกัน ยิ่งกว่าการยึดเมืองที่เข้มแข็ง และการทะเลาะวิวาทเป็นเหมือนดานที่ป้อมปราการ ท้องของคนจะอิ่มด้วยผลแห่งปากของเขา เขาจะอิ่มด้วยผลผลิตแห่งริมฝีปากของตน ความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้น และผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน ใครพบภรรยาก็พบของดี และได้ความโปรดปรานจากพระยาเวห์ คนยากจนใช้คำวิงวอน แต่คนมั่งคั่งตอบเสียงห้วนๆ มีเพื่อนบางคนนำความหายนะมาให้ แต่มีสหายที่ใกล้ชิดยิ่งกว่าพี่น้อง
พระวจนะของพระเจ้าวันนี้สุภาษิตบทที่สิบเอ็ด ข้อที่สิบสามถึงยี่สิบสี่นะครับข้อที่สิบสามนะครับถ้าคนตอบก่อนจะได้ยินก็เป็นความโง่และความขายหน้าแก่เขา เมื่อเราสรุปเร็ว ก็โดยไม่รอบคอบ ครับ มีความเข้าใจผิดกันผิดกันเกิดขึ้นง่ายๆและ นำเราผลที่ไม่ดีแก่ตัวเองด้วยนะครับ ดังนั้นเมื่อเรา ฟังคำพูดของคนอื่นนะครับ ไม่ควรไม่ควรพูดคำพูดของตัวเองอย่างใจร้อน และไม่ควรสรุปอย่างง่ายๆครับ ข้อที่สิบสี่นะครับจิตใจของคนทนต่อความเจ็บป่วยได้ แต่จิตใจชกช้ำใครจะทนได้เล่า ในที่นี้ จิตใจก็เป็น จิตวิญญาณที่ทำให้ ตระหนักและสื่อสารกับพระเจ้า เมื่อ ร่างกายได้ความทุกข์ยาก ความทุกข์ทรมานครับก็จิตจิตวิญญาณก็ทำให้ทนความทุกข์ครับโดยทำสามัคคีธรรมกับพระเจ้าได้นะครับ แต่จิตวิญญาณนะครับก็ชกช้ำ ก็ไม่มีทางที่จะได้รับการรักษาให้หายได้ ดังนั้น เราต้องการทำให้จิตวิญญาณก็เข้มแข็งนะครับ แม้ว่าเราให้ความสำคัญกับสุขภาพของร่างกาย แต่ เมื่อเราละลอยสุขภาพฝ่ายวิญญาณนั้น อาจจะได้รับอันตรายด้วยนะครับ ข้อที่สิบห้า ใจของคนที่มีความเข้าใจย่อมได้ความรู้ และหูของคนมีปัญญาแสวงหาความรู้ ใจของคนที่มีความเข้าใจได้ความรู้ เพราะว่า หูของเขาก็เปิดไว้ เพื่อที่จะฟังคำสั่งสอน อวัยวะที่สำคัญมากที่สุดในการได้รับปัญญาคือหูครับ ดังนั้น เพื่อที่จะได้ปัญญานะครับก็มีสิ่งที่ต้องการ ต้องการคือท่าที ที่ถ่อมตัวลงนะครับ ข้อที่สิบหกนะครับของกำนันของใครย่อมเปิดทางให้คนนั้นและนำเขามาถึงคนใหญ่คนโต ของกำนัน ที่มีจิตใจแห่งความรัก และเคารพนับถือ ครับทำให้ใกล้ชิดกัน มากขึ้น และสามารถได้รับ การช่วยเหลือ ได้นะครับ จึงจะได้มีโอกาสที่จะ มีความเจริญรุ่งเรืองได้ด้วย แล้วก็ข้อที่สิบเจ็ดนะครับ ผู้แถลงคดีของตนก่อนดูเหมือนเป็นฝ่ายถูก จนกว่าฝ่ายตรงข้ามจะมาสอบสวนเขา ผู้แถลงคดีของตนก่อนดูเหมือนเป็นฝ่ายถูก แต่ต้องฟังฝ่ายตรงกันข้ามกันด้วย เมื่อเราตัดสิน โดยการฟังฝ่ายเดียวเท่านั้น ไม่สามารถ ตัดสินอย่างมีความยุติธรรมได้ แล้วก็ข้อที่สิบแปดนะครับ การจับฉลากทำให้การทะเลาะสิ้นสุดและแยกคู่โต้แย้งที่มีกำลังออกจากกัน เมื่อเราอ่าน พันธสัญญาเก่า ครับ การจับฉลากก็เป็นการประพฤติที่พึ่งพาอาศัยสิทธิอำนาจของพระเจ้า เมื่อชนชาติอิสราเอลยึดครองและได้รับการส่วนแบ่งแผ่นดินคานาอันนะครับ ตอนนั้นก็จับฉลากนะครับ ดังนั้น เมื่อเรามีการขัดแย้งกันเพราะความคิดเห็นต่างกัน เราก็ต้องจดจำสิทธิอำนาจที่มีต่อแต่ละคนด้วย ข้อที่สิบเก้านะครับ พี่น้องที่หมางใจก็ยากจะปรองดองกันยิ่งกว่าการยึดเมืองที่เข้มแข็ง และการทะเลาะวิวาทเป็นเหมือนเหมือนดันที่ป้อมปราการ พี่น้องที่หมางใจเป็นคนที่ใจชกช้ำ คนที่ใจชกช้ำครับก็ปีใจ ก็ยังสิ้นชอง ครับ ดังนั้นก็การคืนดีกับเขายากกว่าการยึดครองเมืองนะครับ ดังนั้น การมีปรองดองกับคนอื่นก็เป็นสภาพที่มีปัญญา ข้อที่ยี่สิบนะครับ ท้องของคนจะอิ่มด้วยผลแห่งปากของเขาเขาจะอิ่มด้วยผลผลิตแห่งริมฝีปากของตน ครับ มนุษย์ ก็ต้องการได้รับค่าตอบแทนก็ที่มาจากคำพูดของตัวเอง ดังนั้นคนที่พูดผิดก็มีความขายหน้า แต่คนที่พูดถูกนะครับได้รับการเคารพนับถือจากคนอื่นด้วย และข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้นและผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน ก็มนุษย์ ครับก็ตายหรือและหรือชีวิตนั้นนะครับก็แล้วแต่ลิ้นของเขานะครับ ดังนั้นเราก็ต้องการระมัดระวังในการพูดนะครับ ก็สุภาษิต นะครับก็ ย้ำ ย้ำตรัสนะครับก็เรื่องเกี่ยวกับอำนาจของลิ้นนะครับหลายครั้งนะครับ ข้อที่ยี่สิบสองนะครับใครพบภรรยาก็พบของดีและได้ความโปรดปรานจากพระยาเวห์ในที่นะครับภรรยาก็เป็นภรรยาที่มีปัญญานะครับ ภรรยาที่ดีภรรยาที่มีปัญญาก็เป็นของขวัญจากพระเจ้า ซึ่งทำให้มีสันติสุขและก็ความปิติยินดีแก่ครอบครัวทุกคน ข้อที่ยี่สิบสามนะครับ คนยากจน ใช้ความวิงวอนแต่คนมั่งคั่งตอบเสียงหวนหวน คนยากจนนะครับต้องการได้รับ อัปยศจากคนมั่งคั่ง นี่เป็นสถานการณ์ของสังคมในโลกนี้ แต่ว่า เรา ผู้ซึ่งเป็นผู้เชื่อนะครับ ไม่ควรติดตามความคิดเห็นในโลกนี้ แต่ระมัดระวังความเย่อหยิ่งนะครับเพราะมีทรัพย์สมบัตินะครับ ข้อที่ยี่สิบสี่นะครับมีเพื่อนบาง คนนำความหายนะมาให้แต่มีสหายที่ใกล้ชิดยิ่งกับพี่น้อง การที่มีเพื่อน เยอะ ไม่ใช่เรื่องดีเสมอ เพราะว่าอาจจะมีเพื่อนที่เลวร้ายได้ด้วยนะครับ แม้ว่ามีน้อยแต่มีเพื่อนที่แท้ก็เป็นเรื่องดีนะครับ เพื่อนที่แท้ก็ใกล้ชิดกว่าพี่น้องนะครับ ดังนั้นสามารถแบ่งความยากลำบากซึ่งกันและกันและนำไปสู่ทางของความชอบธรรม ดังนั้น การที่มี เพื่อนที่มีปัญญาน้อยมีประโยชน์มากกว่าการที่มีเพื่อนที่โง่ที่โง่เยอะด้วยนะครับอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณที่พระ พระเจ้าของพระเจ้าในวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรกับทุกๆคนที่จะ อ่านพระเจ้าของพระเจ้าให้เข้าใจและนำมาชีวิตของตัวเองด้วยและก็ขอให้เรามีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตในโลกนี้และก็ขอให้เราใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้นด้วยอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน